ห้องอาหาร
ล็อกเครื่อง
เพื่อนห้องนี้มันมีครัวปะวะ
ไม่มีไอ้นี่มันไอ้นี่เล้าไก่
แล้วมัน เออแล้วไก่แล้วมันเป็นห้องอาหารยังไงอะ
ไอ้นั่นใครอ่ะ
โอเคเลย พี่มันมองไม่เห็นไม้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้รูนมันน่าจะอยู่บ้านใหญ่ปะมันเดินไปตอนตอนตอนแรกอ่ะ
สอนเชิงนี่ไม่ได้
สอนชัย
เหรอ
ล้มร้องไปก่อน
ลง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 ไอ้กาย
โล่งๆพี่โล่งๆสวย เออ
ก็มาดิสอนเชิงน้องพี่มีเลนไกล
ไม่กู
แล้วก็สอนเชิง
อะน้อง
รอบเนี้ยกูบอกไว้แค่นั้นแหละ
อะไรนี่ไงเรียบร้อย
นั่นไงไอ้เหี้ยไม่กูก็มึงแหละแค่นั้นแหละไอ้สัตว์กูบอกไว้เลย
<laughs> เรียบร้อย สอนเชิง มึงส่องไฟกูหรอ
ไม่เอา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  สองไฟหรอสองไฟหรอ
ก็มาดิหนึ่งพันน้องนี่ไงบอด ก็มาดิ มีรูนนะ
เล่นบ้านใหญ่
ยังก่อนน้อง
บ้านใหญ่เป็น
ยังก่อนน้อง
ตักเลือดโคตรเยอะเลย
ทั้งวันทั้งคืนนะน้อง
ไกลอยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับแบบ
บอกก็ไปหนึ่งพันน้อง
เฮ้ยเชียร์ปันแตก
อืม
ไม่ได้แขวนไม่ได้แขวน
บอดอีกน้องอืม
กี่แผ่นแล้วพี่กี่แผ่นแล้ว
ยี่สิบแผ่น
โอ้โห เฮ้ย
ทิ้งเหรอ
กูว่าแล้วทำไมเพื่อนปล่อยทำไมแล้วมันมาเอาเลือดจากผมไง
อ้าวก็ก็จุกจนอันติหมดนะครับดูไว้นะน้องๆและหนูๆอืม
ใช่เหรอวะ
บวช
บอด
บวชอีก
บอดอีก
<laughs>
สอนเชิงตรงนี้มีไม้แบบ
เล่นตรงขวาล่างอะไปหมดแล้วนะขวาล่างอะไอตรงใต้สะพานอะ
รอยเหี้ยอะไรอ่ะก็เดี๋ยวหนึ่งพันเดี๋ยวหนึ่งพันไอ้สัตว์ไม่โดนก็บ้าแล้วไอ้สัตว์
ไม่ก็ขวาล่างมันมีแค่ตรงใต้สะพานไงก็เล่นแค่ใต้สะพานอะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยแบบเลือดเย็นเลย
แขวนครับแมป
พี่จะหมิ่นผีตานี้เหรอ มีแขวนแล้วไอ้นี่ระเบิด
มันหมิ่นหรือเปล่าพี่ หมิ่นอะไรวะ
แล้วเครื่องพี่ไม่เสร็จเหรอกี่เบอร์
อะไรกูวิ่งหาตัวเอง
อ๋อรูนอยู่ตรงนั้น
แบบอะไร
ไอ้เฮีย เปิดใส่กูแล้วทีม
เจอพี่เพื่อนอาติอาติหมดอีกรอบ
เอาเหรอจะเอาอีกแล้วเหรออยากได้มาตีหมดรอบสองใช่ไหมเพื่อนหืมอยากใช่ไหมเพื่อนหืมเอาไป
ที่หมดอีกรอบ
แสดงว่าไม้ไปแล้วนะ
ก่อน
ใช่พี่
ใช่ไหมเอาไปก่อนไอ้สัตว์ว่าไม้ไปแล้ว
เสียงเมื่อกี้เสียงเสียงเสียงโดนตัดปะ
อยากได้อีกใช่ไหมหืม ไอ้เราสั่งสอนทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
อ้าวเหี้ยแล้ว
พี่จะบนจะบนแบบแล้วยังเหลือสามเครื่องอยู่ได้ละ
เอาไปก่อนยังกลับมาอยู่ดีก็กลับมา
เอาตกลงกูไม่ได้ยิงเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> อยู่ดีมันก็กลับมาอยู่ดีมันก็กลับมา
ไอ้เหี้ยกูงงเหนื่อยไอ้เปิ้ลว่ะ
<laughs> อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก เอาไปก่อน
โอ้โห
เอาไปอีกแล้วไอ้เหี้ยทุกแผ่นเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์ข่วยเอ้ยไอ้เหี้ยมันวิ่งแล้วก็ติดโอ้ย
ไอ้จุกตัวเต็มหมดจริงๆวะ
ก็อันติจะให้ทำยังไง
อุ้ย
ดูดิ
แล้วพี่ไม่ปั่นเครื่องอ่ะ
ยังก่อนน้อง พี่ไม่มีไม้เลยใช่ไหมฝั่งฝั่งเนี่ย
ไม่มีไม่มี โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะมารอส่งไฟไงประเด็นอะ มีเล้าไก่ไม่ได้เข้าอ่ะเออไม่ได้เข้าเออเล้าไก่ไม่ได้เข้า
ที่บ้านสองชั้นมีไม้ปะ
เนี่ยเครื่องตรงกลางโดนแขวนได้เยอะ
ไลบิเฟิล
เพื่อนทางขวาก็ได้เยอะ แล้วกูก็เอาเลยด้วยแบบโหดร้ายและทารุณกลายเป็นคนละฝั่ง
โหพี่เอก
เออไปก่อน
ยังก่อนยังก่อนผมไปแล้ว
เรียกว่าช่วยโหดร้ายและทารุณ ให้เปิดติกายตายกายไป
เหลือเครื่องตรงไหนบ้างเนี่ยบ้านใหญ่เหรอ
โอ้โห มิสเตอร์ MrRiflez no pallet นะ
ทำมึง ตรงอะไรมีไหม
แปดแล้วนะ
ตรงนั้นมีไม้ไหมพี่
ตรงอะไร ก็บอกว่าเล้าไก่ยังไม่ได้เข้าไปเลย
รายกลางอ่ะ ไม่ใช่ข้างหน้าข้างหน้าเล้าไก่อ่ะ
เปิ้ลเปิ้ลไล่กายไล่กาย
ผมก็เล่นเล้าไก่
ไหว
แล้วผมพับไม้แล้วมันเป็นแบบนั้นเฉย
เปิดประตูเปิดประตูให้ไกล
เป็นแบบไหน เป็นแบบคานอ่ะนะ
เออคานไว้ไอ้เปิ้ลเปิดประตูบ้านฟ้าเลย
เออ
แล้วพี่อ่ะมันเปิดบนกลางเหรอ
กูมีลูก
มันจะมาถึงเหรอบ้านฟ้า
พี่เอก
แล้วพี่เป็นไรเดินกุมหัวมาตลอดทาง ยังอยู่บ้านใหญ่อยู่เลย
บล็อกเพื่อนเลยบล็อกเพื่อนเลย ไอ้ฟ้า ไอ้วีเตอร์มาแล้วไอ้ฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
เพื่อน
ยูเทคไอ้มันก่อนเร็วยูเทคไอ้มันก่อนพี่เอก
ฮัน เฮ้ย
มันตีไม่ได้
มาลุกมาลุก
ไหวแล้วน้องเกือบน่าโมโหแล้วก็โดน report หรอกแกล้งเพื่อนนะ
น้ำลายไหลเลยไอ้เหี้ย
ไปแกล้งเพื่อนนะ จูไปจูไปจูแล้วก็ออกประตูเลยสี่คนไม่ต้องปั่นไฟก็ได้นะ เออออ
เออ
ผมเกิดบ้านเล็กไง
กรับห้าแสนบาท
ขวาล่าง
ได้ที่ไหนกันอ่ะโอ้โหจบละอืม
ล็อกเลยฝั่งขวา
เกิดบัลลิก
บ้านเล็ก
บัลลิก
โอ้โห ร้องนะ ไม่ถึงหรอก
ล่างกลางมีบูนปะ
มันอยู่ไหน ตอนนี้มันอยู่ไหน
ตัดขวาตัดไปขวา
ขวากลางพี่
พีก ไปหามันทำไม
กูกูไม่รู้มันอยู่ไหนไอ้สัตว์
<laughs> ปั่นสายปั่นสายล่าง
เฮ้ยเฮีย
ติดปูนบ้านเล็ก
โอ้โหโดนเหรอเฟิร์นมึงอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปต่อ
อืมไม่ให้ทีมนอนไม่ให้ทีมนอน ลีเจียนไม่ใส่ธานาแล้วเนี่ย
รายการแอปหนึ่งที่โดนกระแสแบนเหรอ
เฟิร์นมานะไปขวา
คืออะไรอ่ะ มันดักหน้าพี่แล้ว
ล็อกเครื่องล่างกลาง
อุ้ยเชื่อติด เล่นอยู่นะ ฉีกดิจิตอล มันมัน skill skill อ่าเรียบร้อยเจ็ดสิบสองนะ
ดิจิตอล
skill พลาดไปน้อง
ผมไปซ้ำบ้านใหญ่
อุ้ยเดินติด
ปั่นสายล่าง
เอาไปก่อน
อยู่กับพ่มครับอยู่กับพ่ม
ผมเฮียอะไรอยู่อะบูน
ซ้ำบ้านใหญ่ซ้ำบ้านใหญ่
เล่นเมนทึบ ก่อนน้อง แค่นั้นแหละ บอดซ้ำบอดซ้อน บอดและบอดอีกเดินติดซอกไปน้อง
ปุ๊บอยู่บ้านใหญ่สองคน
เฟิร์นมาบ้านใหญ่เหรอ
ไม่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 
เขาทิ้งเหรอ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ทิ้งแล้วหลังพี่เอก ทิ้ง
โอ้ยไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลยว่ะ
ไม่ไม่ทิ้ง
ก็วนอยู่ตอนแรกอ่ะย้อนดูดิ
จริง
วนอยู่เม็ดตรง safe zone เนี่ย
แล้วกูโดด
หิวดิหิวดิ
โดดโดดไปโดดไป
ไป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 บูนไปบูนไปบูน
ไอ้มันโดดข้ามไป ไอ้มันไปล่างกลาง
ทิ้งทิ้ง
ลงบ้านเล็กแล้ว
เฟิร์น
อะไร
อีกทีเดียว
กูล้มใช่ไหม
อีกทีเดียวเท่านั้น
มึงจะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
กูจะเป็นคนล้มถูกต้องไหม
กูไม่
ใช่
กูไม่ล้มหรอก
กูกูอยู่
พี่
กูจะขึ้นไปขวาบนแล้ว
ใกล้ๆเลยกูอยู่ใกล้ๆไกล
ต้อง
สองแล้วนะ
เลยเดี๋ยวกู
ถูกต้อง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะตายยากเลยมามาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
สี่ สี่ห้าสี่ห้า
เหล็กทีเหล็กสองทีนะพี่อีกสองทีอีกสองที
อ๋อ
เอออีกทีเดียวไม่ใช่เหรอ
เออผมเห็นแต่นั้นนะห้ามส่งของในค่าย
สล่างใช่ไหมอะพี่เฟิร์น
แล้วก็แบบ อะไรนะ ยังไม่ใช้
ใช่ล่าง
นี่ไงชาร่าชาร่า
ชลาชลา ชงนี้จุกไปด้วยพูดไม่ได้นะอืม
สายล่าง
ฉลาดเล่นฉลาดเล่นฉลาดไม่เหมือนไอ้
ชลาชลา
เออ
เฟิร์น
อะไรอะไร
ฉลาด
อันนี้เล่นฉลาด
<laughs> ก็มาดิครับ พังบูนด้วย
รู้ได้ไงว่าพัง
ก็เพราะเล่นอยู่ตรงนี้
เจอ เจอขาวตรงไหนบ้างอะ
ไออยู่ก
ไมู่ไล่ไม่ไล่เอาพี่เอก
อยู่กูแม่เทพขวาบน
อยู่จริงเหรอ
เจอขาวตรงไหนบ้างอะ
ไม่เอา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 
เอา
เอาใครอยู่ไม่รู้
เอาไปก่อนน้อง
บ้านใหญ
คอมโบ คอ่มโบอ่ะพับอยู่ดีนะอืม บอดอีก
ก็จะเสร็จแล้ว
นี่ก้มหน้ามองหาเหรียญที่พื้นนะ
ในรถแดงนี่มีโทเทมเปล่าวะ
ขอมาดิ
รถแดงเหรอลองเข้าไปดูดิในรถแดงในรถแดงในรถแดง
เอาหาใครน้อง
คือรถแดงคือรถแดงคือรถแดง ทำไมยิงไม่ได้
ในรถแรงในรถแรงในรถแรง
รถแรงรถแรง
รถเป็นแรงรถเป็นแรง
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
โอ้เหี้ยอยู่หมดเลยด้วยไอ้สัส
จิ้ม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 
วิ่ง
วิ่ง
จิ้มจิ้มจิ้ม มันขวาบนให้
เฮ้ยมันเฮ้ยไปขวาบนขวาบน
อ่านี่จิ้มทีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สีสีแรก
จิ้มที่สอง
จิ้มหนึ่ง จิ้ม
สีสองมันจิ้ม
ที่สอง
สองแล้ว
มันจิ้มมึงแล้วมันจิ้มกูอ่ะ แค่นั้นแหละ
จิ้มที่สอง
อ๋อมาดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเข้ามาจิ้ม
เอาแล้วไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ขวาล่าง
ไปไหนไกลอ่ะ
ดูดิตรงเนี้ยถ้าเกิดผมไม่ไม่พับไม้ไปอ่ะเนเห็นปะ
บ้านเล็กเล่นยังวะผมจะเข้าบ้านใหญ่
ยัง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 
โคตรแบบ อะไรที่มาขวาบนหรอ
ทิ้งขวาบนทิ้งขวาบนทิ้งขวาบน
โชคมาปั่นกับพี่หน่อยซ้าย
กำลังไปกำลังไปครับกำลังไป
มีการหน้าต่างด้วยน้อง
รถแดง
มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
เอา
อุ้ยอุ้ยดึงขา
ได้ยินมึงบอกว่ามีการหน้าต่าง
บอกว่าไม่มีแค่หน้าต่างด้วยอย่างนี้ทั้งทั้งวัน
เก็บไว้โชคมานี่
โอ้โห killer ร้องนะแบบนี้
เออ ร้อง
เอ้ยผมวิ่งหารถแดงครับ
What
อ๋อผมเจอแล้ว
เวลามันบอดแล้วมันมัน skill หายเหรอ
แล้วผมอยากเปลี่ยนเกม ใช่แล้ว แต่ไอออนแดงไม่รู้นะไอออนอื่นนะเรียบร้อย
เฮ้ย ไม่ได้ใส่ add-on มาเปล่า
กูก็ไม่มี add-on อะไรนะกูมีแค่ฐานนะ
อืม ไปใส่เก๊มั้งผมซื้อจากคลองถมไงประเด็นอะ
เพิ่งตื่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ สีม่วงหรือเปล่าใครถ่ายอะ ถ้าไม่ใช่สีม่วงจะไม่แรงนะ
ไม่ใช่เลย ผม
พี่ที่พี่เอกอ๋อที่
เฮ้ยแต้มปั่นเยอะแล้วอ่ะ
ที่ที่อะไรนะซื้อรหัสพี่เอกไปปะครับใช่ปะ
พี่เอกวิ่งเปิดร่างกลาง
คนนั้นปะใช่ตอนนู้นปะ
สมอยนึงไอ้
ไม่มี
ที่ที่ใช้ชื่อ
เหี้ย
ไม่มี
ว่าซินอะตอนนั้นอะใช่ปะสวัสดีนะครับ
พี่เอกวิ่งเปิดร่างกลาง
อะไรทำไม
รับเลย เดี๋ยว
นี่ไงเรา
ติดที่เดี๋ยวน้อง
นี่ไงเรา
แล้วผมกำลังวิ่งไปไง
อืม ไม่เป็นไรพี่เอก
พี่เดี๋ยวพี่จะกระโดดเตะปาก killer เองนะเอาดู
ไอ้ไกลไกลไกลเอานี่
เฮ้ย โดนไป แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อ๋อ
ผมรอช่วยพี่
ไอ้
พี่เปิ้ล
เปิ้ลเอง
เหี้ยเอ
กูก็ไป้
ย
แค่นั้นแหละแล้วกูก็ไป
จะไม่ให้โซโหดึงฮุกสักหน่อยนะไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไงเรา
บ้านเล็ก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 ใกล้สุด
ไป
เสร็จแล้วทำมาเล็ก
<coughs> ไม่
ไกลเขาอยู่
มันบอดมันบอดมันบอดบอดตาบอดตาบอด
ตัวใหม่เก่ง
<laughs> นี่ไงเรา
แต่เก่งกว่าไม้ลินไหมอันนี้ไม่
ให้ความหวังให้ความหวังให้ความหวัง killer ก่อนให้ความหวัง ให้ความหวังให้ความหวัง
ถามว่าเก่งไหมเก่ง
ให้ความหวังให้ความหวัง ให้ความหวังให้ความหวังเรียบร้อยเอาแล้วมึงไม่ไม่เอาทำไมไม่อุ้มมา
เฮ้ย ออกได้ออกได้ อืมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้มั้งไม่อยากโดนเพ่ง
เมื่อกี้มันออกไม่ได้แล้วน่ะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงอุ้มไกลอ่ะ
ลองถามไอเฟิร์นไอเฟิร์นตัวใหม่เก่งป่ะ
ยังไม่เคยเจอเลย ผมไม่เคยเจอ
ผมว่ามันอยู่ในระดับเดียวกับเนเมซิสอะไรอย่างเงี้ยตัวเชิงไม้อะ